เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเอาอะไรปิดดีวะเนี่ย ปิดช่างมัน ชาญขอเลยพี่ชาญ พอจะมีสองเป็ดให้หนูไหม ปิ๊ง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  ใครก็ได้ขอด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์จ๋า ขอสองเป็ดหน่อย ชุดนอน ครับชุดนอนด็อกเตอร์ขอสองเป็ด เป็ด เป็ด เร็วจาน โว้ย จานไปแล้วข้างนอกเลย เราเลิกกัน เราเลิกกันจานเราไม่เราตัดออกจากกล้องมรดก เฮ้ย ไม่แคร์แบบว่าหน้าตาดี เออจ้า จำไว้เลย
รักที่เห็นที่พบนั้นมีอยู่จริง รักที่ไม่เห็นไม่พบก็มีอยู่จริง อยู่ที่ว่าใครจะทานต้านไหวส่วนตัวฉันขอแค่เพียงให้มีใจ ตามมาแล้ว ขออย่าเพิ่งไป เอา
ทำไมวันนี้มาเร็ว มาเร็วลงเร็วจะได้กินข้าว อืม เอาเราเข้าไป เออ โอ้ยโอ้ยช่วยช่วย ไม่หลุด พี่ชานพี่ชานกูกินแสบท้องหมดแล้วเนี่ยไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วอ่ะ จะอ้วกแล้วเนี่ย ก็จะอ้วกแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงคอแล้วเนี่ย ทำไมพี่ชายเป็นคนแบบนี้เราขอตกเป็ดง่ายให้มะนาว อืมไม่ไหวแล้วอ่ะจะอ้วกแล้วเนี่ย เคเอาโป๊มะนาวออกเลยนะ เอาโป๊มะนาวออกตรงนี้ โอ้ยลำบากลำบนอะไรนะ
เชื่อว่ารักที่แท้
เอาโป๊มะนาวออก
ฉันเชื่อว่ารักที่รักมีเหตุการณ์อาจจะดูเป็นบังเอิญ
ไม่ได้ยิน
แค่ฝันแต่เชื่อไหม หัวใจมีมากกว่านั้น
อื
เรื่องแบบนี้ต้องขอเวลาเท่านั้นจริงๆ
มอืมอืม ถึงกับหูพังๆเลยเหรอ
หัวใจอยู่ในนั้น
สาบานดิ
ใจตรงกับฉันมาเอาความ
โอ้ย
I just wanna
เปลี่ยนเป็นกินน้ำได้ไหมไม่เอาเดี๋ยวพุ่ง เอาอะไรดีวะเปลี่ยนเป็นสั่นจิ้งหรีดก็ได้พี่ สิบรอบโอเคเปล่า ใจดีด้วยแหวนดีใจด้วยแหวนมาโอ้ดีใจจัง นะแค่น้ำหนึ่งขวดเดี๋ยวก็อ้วก ไม่ไหวแล้วอ่ะมันจะอ้วกจริงๆ คือมันขึ้นมาอยู่ตรงคอแล้วเนี่ย มะนาวครึ่งลูกเต้น ครึ่งเพลงได้ปะล่ะครึ่งเพลงเต้นให้เลย จริงครึ่งเพลง สี่สิบห้าวิอ่ะ เพลงจบเลยเนี่ย
ความรักให้ดีก็จะเจอมุมที่ดีและเธอ
ถามคนส่ง
วิธีดูแลคนที่ห่วง
พี่ชานจ๋า
ปล่อยให้ใครๆ
พี่ชานคะ ฮัลโหล พี่ชาน ฮัลโหลฮัลโหล พี่ชานสถานฟ้าสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บมัว พี่ชานเงียบเลย พี่ชานได้อยากกินจริงๆเหรอ
ขอสักคนที่มี
พี่ชาน
ใจอยู่ในนั้น
พี่ชานเราต้องกินจริงๆทำไมเนี่ย
ฉันมาเอาความรัก
ยกกี้ที่รักเอออย่าเพิ่งมาที่รักตอนนี้เว้ย
I just wanna
ฉันกำลังฆ่าศึกบุกหยักอย่างหนักไม่วันนี้ท้องไม่ร่วงไม่มันรู้ไป
ที่ใด
พี่ชาน โลมาแทนได้เปล่าได้เอาโลมาก็ได้ เดี๋ยวโลมาให้เลยเนี่ย
I just wanna be เธอเธอได้ยินไหม
ส่งของแก้โปรมีลายสองแหวน
ที่ใด
เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งแมวส่งมาเลยแก้โปร ส่งมา มันไม่มีแก้อ่ะไอตัวนี้อ่ะ มันไม่มีแก้จริงๆ เอาอะไรดีวะแก้โปร ส่งมาสองแมว ส่งมาสองแมวแก้โปร ตีสามขุย
สักคนที่มีหัวใจ
โอเคโลมาแทน โอเคหยกทำโลมาให้
ฉันมาเอาความรัก
แต่หยกต้องไปเปลี่ยนกางเกงก่อนเพราะว่าใส่กางเกงขาสั้นมาก
เธอเธอได้ยินไหม
เธออยู่ตรงที่ใด ตีสามได้เปล่าที่รัก อันนี้วันคือเพิ่งสี่ทุ่มสี่ทุ่มห้าหก หนึ่งสองสามอีกห้าชั่วโมงเลยนะ เฮ้ย อีกห้าชั่วโมงเลยนะเว้ย จะบ้ากันละมัง แป๊บนึงทำโลมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเพลงโลมาแป๊บ มวยไทยเปิดบรรลุ เนี่ย ใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งโลมาอย่าพึ่งดิใจเย็นเย็นเซ่ จะมาตีหัวแตกเลย แล้วก็จะหมุนไปทางนู้นครับไปทางเตียงขน้อย แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมา ผมละกลัวตัวเอง
โดย K Excellence คือความเป็นเลิศทางการเงินจากเครือธนาคารกสิกรไทย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น